เอเย่นต์ของนิโคล่า คาโดโซลงภาพยืนยันย้ายซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รอแค่เปิดตัว เอเย่นต์ของนิโคล่า คาโดโซลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวว่านักเตะที่พวกเขาดูแลอยู่เตรียมย้ายมาซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่แน่นอนแล้ว สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพิ่งเปิดตัวคว้าคิมมินฮอกปราการหลังดีกรีแชมป์เคลีกชาวเกาหลีใต้มาร่วมทัพล่าสุดมีภาพหลุดเตรียมได้ตัวนิโคล่า คาโดโซดาวยิงดีกรีเยาวชนทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพหลังล่าสุดเอเย่นต์ของนิโคล่า คาโดโซได้ลงภาพยืนยันผ่านอินสตาแกรมว่านักเตะในความดูแลย้ายมาซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมในประเทศไทยเป็นที่แน่นอนแล้ว สำหรับนิโคล่า คาโดโซเกิดมาวันที่ 12 ตุลาคม 1991 ปัจจุบันอายุ 31 ปีถือสัญชาติอิตาลีคุณพ่อเป็นชาวโรมาเนียแม่ชาวบราซิลเป็นนักเตะเยาวชนของนาโปลีระหว่างปีค.ศ. 2005 ถึง 2010 ก่อนได้เล่นชุดใหญ่ระดับเซเรียบีเคยติดทีมชาติอิตาลีชุด U19 U20 เล่นตัวรุกได้หลายตำแหน่งทั้งกองกลางปีกกองหน้านอกจากนาโปลียังเคยเล่นกับอิมโปลีแต่นานาเลจินาลาตินาลิวอโนในอิตาลีเล่นให้อันกอกอนกิมนาสติกในสเปนและนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอังกฤษล่าสุดเล่นในลีกอิสราเอลกับเบลซักนิน FC ที่ร่วมทีมตั้งแต่ปีค.ศ. 2022 และยังเคยเล่นกับซัมซุงบลูวิงเมื่อปี 2021 การท่าเรือคว้าตัวศุเมธีนายด่านอนาคตไกลจากคัสตอมยูไนเต็ดร่วมทัพ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมในศึกไทยลีก1มีการยืนยันคว้าตัวศุเมธีโคกโพผู้รักษาประตูวัย 24 ปีเจ้าของสถิติเก็บคลีนชีตได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของศึกไทยลีก 2 เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยทำได้ 13 ครั้งจากสโมสรคัสตอมยูไนเต็ดที่มีศึกไทยลีก 2 มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูในซีซั่นใหม่ฤดูกาล 2023-2024 เนื่องจากมองว่าทางสโมสรมีถึง 4 ทัวร์นาเมนต์ที่จะต้องลงแข่งขันในซีซั่นใหม่ประกอบด้วยไทยลีก ลีกคัพ FA คัพ และ AFC แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกที่มีคิวบุกเยือนเจ้อเจียง FC ทีมจากประเทศจีนในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่จะถึงนี้ สำหรับศุเมธีโคกโพเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีก่อนไปเติบโตที่ประเทศเยอรมันและเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของสโมสรฟอร์ทูนาดุสเซลดอร์ฟก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับทูแบงค็อกยูไนเต็ดต่อด้วยราชบุรี FC ชัยนาทฮอร์นบิลและต้นสังกัดล่าสุดคือคัสตอมยูไนเต็ดอีกทั้งยังเคยติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในยุคของอนุรักษ์ศรีเกิดอีกด้วย